สวัสดีค่ะชื่อนายสาวธนวีศรีปุญญาพิพิธนะคะชื่อเล่นชื่อคุญฟ้าค่ะวันนี้นะคะก็มาถ่ายนิตยสารแซวมบิลเล่มที่111นะคะก็เล่นกันแล้สวยเลยวันนี้นะคะก็มาในคอนเซปต์นักสู้สาวหรือว่านักมวยนะคะก็ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะคะ ส่วนไหนของร่างกายที่คิดว่าจะใช้ประหารผู้ชายก็น่าจะเป็นสายตาเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าสายตามีสเสน่ห์ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกันเนอาเองนะ <S <S มีไว้ด้วยละกันว่าจะแซ่บเผ็ดขนาดไหน